สวัสดีครับร้านแป๊ะอะไหล่ยนต์ประจินนะครับ นี่ครับวันนี้ครับ นำเสนอเลยตัวนี้เป็น ตัวรถเป็น kubota นะครับ kubota แต่เครื่องเป็นชิวาบุระนะครับตัวนี้มันยกเครื่องใหม่ใส่มานะครับ สภาพสวยๆเลยเป็นไบโพนะตัวนี้เป็นแบบไบโพ นี่ครับสติ๊กเกอร์อะไรยังอยู่ครบสวยเลย นี่นะครับเป็นแบบไบโพโรตารี่แห้งๆเลย ไบโพเนี่ยข้อดีคือสามารถยกล่องได้นะครับรุ่นนี้ ไบโพจะสามารถพรวนยกล่องได้พรวนแล้วก็ยกล่องได้ นี่นะครับ สวยๆเลย อ่ะจะติดเครื่อง เทสระบบให้ดูครับ ปิดคาบูก่อนนะครับอันไหนปิดไหนเปิดไม่ไม่แน่ใจ อ่านะครับ นิดนึงนิดนึง นี่ครับ นี่ครับเห็นไหม รถจะเดินหน้าแล้วก็พรวน อันนี้ใบก็จะกลับกันนะครับเห็นไหมใบจะหมุนกลับกันเลย มีพรวนกับยกล่อง นี่ถอยหลัง อันนี้เป็นเกียร์ว่างครับพอดีน้ำมันมันหมดถังนะครับตอนนี้ นี่ครับดับเครื่องพอดีน้ำมันมันหมดนะครับนี่นะ น้ำมันมันหมดไม่ได้ไม่ได้ใส่น้ำมันเยอะ รถพร้อมใช้งานนะครับยางสวย นี่ยางสวยเลย ใบพวนอะไรสวยนะครับ สนใจโทร ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ เก้า สาม ครับ แปะอะไหล่ยนต์ประจินครับ รถสวยๆมีให้เลือกหลายคันครับขอบคุณครับ